กระบะสี่ประตูยกสูงหน้าหล่อปี สองพันยี่สิบ คุณพี่คันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าด้วยนะคะคุณพี่ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ สามแสน นะคะผ่อนเพียง เก้าพัน บาทนะคะรายได้ สองหมื่น บาทก็สามารถจัดได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกลางเต็นท์เพชรยนต์นะคะพี่ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาเสรีไทยหกสิบแปดแล้ววันนี้คุณพี่หนูคัดตัวเด็ดมาให้พี่เลยนะนำเสนอมาให้ในรถสต็อกกระบะของหนูเนี่ยมีประมาณ สี่สิบ กว่าคันคุณพี่เลือกตัวสวยมาอัปเดตให้คุณพี่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพี่จ๋านี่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 สุดหล่อหน้าหล่อของเรารถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าคุณพี่สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครด้วยคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Priner สองจุดสี่ อี คัดมาให้พี่เลือกและคันนี้สภาพสีสวยมากรอยบุบลักยิ้มไม่มี อันนี้ออกรถได้พี่ภายในสองชั่วโมงพี่ขับรถออกไปได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ Revo นะคะ สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนกลางๆนะเข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นกิโลแบบเป๊ะๆนะข้อมูลประวัติมีให้หมดนะรถใช้งานในกรุงเทพและพี่จ๋าราคาขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทรายได้ สองหมื่น บาทก็กู้ได้แล้วนะคุณพี่นะเนี่ยรถสภาพสวยเลยพร้อมใช้งานมากคุณพี่จ๋าเดี๋ยวดูจะพามาดูรอบๆคันเลยว่าจะสวยตรงปกอย่างที่กลางเต็นท์บอกไหมเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะคะตัวนี้ออปชั่นของเขาจะเต็มไฟด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นแบบกรอบฮาโลเจนนะคะแสงไฟมันจะเป็นโทนแบบสีส้มๆนิดนึงนะคะคุณพี่ของเดิมของเขานะไฟหน้าใสแจ๋วเลยไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ตัวนี้ก็จะเรียกว่าโทนหน้าหล่อนะหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้กระจังด้านหน้าจะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำเงา piano black นะคะคุณพี่ค่ะและโทนเนื้อสีได้เป็นโทนสีบรอนซ์เงินด้วยสะอาดสะอ้านคุณพี่ขับรถสองอาทิตย์ไม่ล้างก็ยังมองไม่เห็นฝุ่นนะคะตัวนี้อ่ะได้ล้อแม็กนะคะเดิมแท้นะจากโรงงานดูตัวยางนะคะพี่ได้เป็นดันลอปด้วยนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ยางไม่ต้องเปลี่ยนพี่ดอกยางชั้นลึกเลยนะคะตัวโช้คด้านในคุณพี่จ๋าเห็นไหมจุดแดงๆจุด mark จากโรงงานคันนี้ไม่มีการดัดแปลงโช้คมาของเดิมหมดเลยนะคะซุ้มล้อด้านในคุณพี่สนิมไม่มีเกาะนะคะหัวน็อตคมๆไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะจ๊ะนี่ สวยเลยนะคะคุณพี่คะมาพร้อมกับตัวหูกระจกที่เป็นโครเมียมปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ได้ไฟเลี้ยวตรงนี้มาด้วยนะคะริ้วรอยนะไม่มีเลยนะคะที่เปิดประตูตรงนี้นะคะได้ก็ได้เป็นแบบโครเมียมนี่ปกติเวลาเราใช้งานบ่อยๆมันจะลอกใช่ไหมนี่ไม่ลอกของเดิมเลยนะคะกระจกทุกบานคุณพี่โครงสร้างเดิมหมดนะคะต้องเป็น part เดิมของ Toyota นี่ เอ จี ซี นะคะ Automotive นะคะอันนี้คือจะเป็นของเดิมนะคะไม่เปลี่ยนถ้าสมมุติเขามีการเปลี่ยนกระจกเขาจะใช้กระจกเทียบแน่นอนนะคะมาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายจ้ะคมกริบชัดเจนแทบบาดมือเลยตัวเนื้อสีเรียบรื่นสม่ำเสมอไม่มีสะดุดมือนะคะคุณพี่นี่ของเรานะมี inspection เข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดขึ้นแพลตฟอร์มรถโดนใจด้วยคุณพี่จ๋าหนูมีข้อมูลให้ทั้งหมดช่างที่เข้ามาดูนี่ไม่ได้ใช้ตาเปล่าดูนะพี่นะเขามีเครื่องในการตรวจสอบด้วยนะคะคุณพี่มั่นใจได้เลยว่ารถทุกคันหนูเนี่ยคัดเกรด A บวกบวกบวกทะลุบวกเลยนะคะมาดูในส่วนของประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกันหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็ได้เห็น สอง จุดเลยโตโยต้านี่ก็โตโยต้านะคะไม่มีการเปลี่ยนกระจกมา ฟิล์มเนี่ยเบื้องต้นคือเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยถ้าออกรถไปนะคะ รอบคันเลยนะคะ ดูในส่วนของเหลี่ยมสันหัวน็อตฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ คมๆชัดเจนไม่มีริ้วรอยของการแกะไขเลยนะคะ คุณพี่เนื้อสีเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ แถมคุ้มมากๆพี่ปกติไปติดแคลรี่บอยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น กว่าบาท ตัวนี้ติดตั้งแคลรี่บอยมาให้ ตัวแคลรี่บอยเนี่ยไม่ได้เป็นการเจาะกับตัวถังนะ จะเป็นซีลยางซิลิโคนพี่ สามารถให้หนูถอดออกได้ถ้าไม่ใช้นะคะคุณพี่ขา นี่จัดการให้ได้เลย แต่ว่ามีก็ดีนะ ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหม พี่จะใส่ของอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวของด้านหลังรถเนี่ยเปียกด้วยนะคะคุณพี่ ไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะ ก็ได้เป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจน หาเปลี่ยนง่ายมาก maintenance ง่ายมากด้วยคุณพี่ไม่แพงนะคะ ไฟด้านท้ายก็จะเป็นโค้ดเดิม ไทยโคอิโตะนะคะ มันจะเป็นเห็นแบบว่ารอยลางๆตรงนี้นะคะพี่ ไม่มีการเปลี่ยนไฟท้าย กันชนด้านหลังคุณพี่เป็นโครเมียม ริ้วรอยรอยบุบไม่มีเลยนะคะ บอกตัวรุ่นด้วยว่าเป็น สองจุดสี่ อี เครื่อง สองจุดสี่ จริงๆอ่ะประหยัดน้ำมันนะ เติมดีเซลไปพี่ออกตัวพุ่งแรงนะคะกำลังไม่มีตกกำลังถึงเลยนะคะ มาเปิดให้ดูด้านท้ายหน่อย แคดดี้บอยด้านหลังเนี่ยเหมือนรถพวกรถสำนักงานตัวนี้เหมือนรถพวกขนเอกสารนะพี่ไม่ใช่แบบว่าในไซต์งานก่อสร้างนะ ดูจากแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ รอยขีดข่วนไม่มีเลยสภาพใหม่กริบเลยนะคะ คุณพี่ขาและดูนะคะ โครงสร้างทางด้านท้ายนี่ ตัวสีเรียบๆไม่มีการทำเม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดเจนคุณพี่ไม่มีรอยพ่นสีทับนี่โหสวยกริบด้วยนะพี่นะ คุ้มมากๆ เดี๋ยวนี้นะจะไปซื้อกระบะแต่ละคันราคาไม่ต่ำกว่า แปดแสนนะคะหายไปเยอะเลยนะคะ ดูดู หัวน็อตคมๆแบบนี้คุณพี่ เลิศใครได้ไปเต้นว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่จำทะเบียนไว้ สองหกหนึ่งสาม นะพี่ที่หนุ่มมารีวิววันนี้ตัวนี้สวยเลิศเลยนะมาดูในส่วนของฝั่งด้านขวานะคะทางฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตัวรถเห็นไหมเนื้อสีสม่ำเสมอเท่ากันบานประตูเนี่ยไม่ได้มีแบบว่าสีซีดสีจางเลยนะ ของเดิมหมดนะคะคุณพี่ขารอยบุบลักยิ้มก็ไม่มีมาดูนะตรงนี้ กระจกทุกบาน โค้ดเดิม นี่โตโยต้านะคะไม่มีการเปลี่ยนมานะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งขวาค่ะ คมๆเลยเห็นไหมชัดเจนจากพี่จ๋าไม่มีรอยแกะไขนะคะและที่สำคัญเบาะด้านในของ สองจุดสี่ อี คุณพี่ก็จะได้เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าตรงนี้ดีนะ ไม่เก็บความร้อนและสภาพเบาะเนี่ยริ้วรอยนะรอยเลอะเทอะนี่ไม่มีเลยคุณพี่ใหม่กริบเลยนะคะ เบาะแบบว่าไม่มีแตกไม่มียุ่ยนี่กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีให้สองจุดที่แขวนถุงแกงอีกด้านหลังอีกสองจุดคุณพี่ไม่ต้องกลัวเวลาวางของเนี่ยไปซื้อของในตลาดคุณภรรยานะเอาของแขวนไว้ข้างหลังก็ได้นะคะไม่ต้องกลัวกลิ้งค่ะมาดูในส่วนของประตูทางฝั่งคนขับกันบ้างแผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นแบบโทนสีบรอนเงินนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะแพะเบาะผ้านะคะเฮ้ยลิ้นมุก <laughs> ลิ้นเหลวนะมาดูในส่วนของตัวนี้นะคะกระจกนะคะบานคนขับคุณพี่กดเนี่ย คลิกเดียวออโต้ลงมาเลยนะคะ แล้วก็หูกระจกปรับพับไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบสอง step นะคะคุณพี่ เวลาจอดรถเนี่ยก็คือเราจะพับลงมาเองนะคุณพี่นะ อ่ะ ตัวนี้มาดูในส่วนของเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูคนขับคุณพี่ คมคมชัดเจน สีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะเนี่ยรถสวยเลยคุณพี่ จากโครงสร้างเดิมนะคะ ดูจากในกล้องคุณพี่ก็ได้เห็นชัดแล้วคุณพี่คะอันนี้คลิปนี้คุณพี่ตัดสินใจได้เลยนะว่าโอ้โหอยากได้รถกระบะแบบสวยๆสักคันพี่ต้องดูรีวิวนี้นะคะเบาะด้านในคุณพี่ไม่มีล้มไม่มีแตก ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวโอบรัดตัวเนาะมันจะเรียกว่า bucket seat ค่ะคุณพี่ เวลาเรานั่งไปมันก็จะเข้ารูปเข้าโค้งเข้าโค้งไม่มีตกเบาะนะคะคุณพี่คะและภายในเดี๋ยวเต้นพาขึ้นไปดู นี่ นี่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเย็บหนังคุณพี่เดินตะเข็บได้มาไม่มีลอกล่อนเลยนะคะ แล้วก็มีmultifunction ในการควบคุมเครื่องเสียงนะคะเดี๋ยวดู นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดคุณพี่ โอ้โห เลขไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีกอไมล์คันนี้ไม่ได้วิ่งเยอะนะพี่ รถปี สองพันยี่สิบ รถวิ่ง ห้า ปี เฉลี่ยการใช้งานก็ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโล ปกติใช้งานโดยตลอดพี่ไม่ได้จอดทิ้งร้างนะจ๊ะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องเสียง สติกเกอร์ยังไม่เอาออกเลยนะคะคุณพี่ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมจาก Toyota เสียงเบสตึบๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้ ส่วนมากเรา เอฟ เอ็ม นะคุณพี่ก็เปิดฟังได้เลยนะในรถชิวๆ เอ ยู เอ็กซ์ นะที่เสียบ ยู เอส บี เชื่อมต่อโทรศัพท์นะ มีมาให้ด้วยนะคะ ตัวแอร์นะคะ เป็นอนาล็อกนะ ปรับอุณหภูมิเองเลย นี่รองเท้าเป่าหน้าได้หมดคุณพี่คะ ตัวนี้แอร์ของ Toyota ขึ้นชื่อเลยค่ะว่าสตาร์ทห้านาทีเย็นเฉียบหนาวสั่นนะคะ ตัวนี้ก็จะมี power outlet charge ตรงกลางให้อีก สอง จุด นี่มีมาให้ ที่วางแก้วน้ำนะ โดยรวมด้านหน้าทั้งหมด หก จุดด้วยกัน คู่หน้าบานประตูอีกอย่างละหนึ่งนะคะ ตัวเกียร์นะคะ ได้เกียร์เป็นออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้ มีโหมดสปอร์ตนะคะลูกเล่นนะ ใช้ในการเปลี่ยนเกียร์โดยที่เหมือนเหมือนเหมือนเราขับเกียร์ manual นะเล่นรอบเครื่องเอารอบเครื่องมาเร็วนะคะ ปุ่ม Eco Mode ช่วยในการประหยัดน้ำมัน และตัวนี้ Power Mode ใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบใช้เพื่ออะไร สมมติพี่ขึ้นทางด่วนหรือขับต่างจังหวัด พี่อยากพุ่ง อยากแรง อยากแซงนะคะคุณพี่ก็ใช้โหมดนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่ามันก็กินน้ำมันอยู่นะ ถ้าเปิดไว้นะคะ และที่สำคัญกระบะเนี่ยแทบทุกคันเขาจะมีตัวกล่อง cool box ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนช่องแอร์อยู่ทางซ้ายมือนะคะ เวลาเก็บอุณหภูมิมีเหมือนว่า กาแฟกระป๋องอ่ะพี่อยากจะเก็บความเย็นอ่ะพี่ก็ใส่ไว้ในนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเก๊ะใส่ของนะคะ ด้านหน้าคู่มือการใช้งานพร้อมสำเนาตัวรถนะ มีมาให้รถชื่อเดิมเป็นของบริษัทแท้ๆลำดับที่สองเป็นของเพชรยนต์คุณพี่ไม่ไม่น่าห่วงเพราะว่าไม่ใช่รถบ้านอ่ะคุณพี่นะมาเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ก็ใหม่กิ๊บไม่แพ้กันนะคะคุณพี่นี่เลย สองจุดสี่ อี เครื่องยนต์ดีเซลของเรานะคะ ฝาครอบเครื่องเนี่ยนี่ไมค์กิฟริ้วรอยนอยรอยหนูแทะเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะคุณพี่เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะ ตัวยางรองแท่นเครื่องต่างๆ รอบๆนะคะคุณพี่ไม่มีรอยแงะรอยแกะคุณพี่คะรอยคราบน้ำมันคราบสนิมที่ตัวเครื่องไม่มีเลยนะจ๊ะคุณพี่ของเดิมหมดเลยนะคะท่อเธอเสียงเงียบนะคะ พวกของเหลวน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power หรือว่าน้ำหล่อเย็นนะคะ ถ้าเป็นการขาดกางเต็นท์จะเติมให้นะคะ ดูแลรักษาให้ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ ห้าพัน โลแรกนะคะ เปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะพี่ก่อนออกรถไปยกลูกใหม่ไปเลยจ้ะ จะได้ขับกันแบบอุ่นใจนะ ยาวๆเลยคุณพี่ดูจากคานด้านหน้าและเนื้อสีรอยพ่นทำสีเนี่ยไม่มี เดี๋ยวให้ดูฝั่งหัวน็อตทางฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้าย นี่นี่ฮะสีเดียว สีเดียวกันเลย ไม่มีรอยแกะไขหัวน็อตไม่มีรอยแงะนะคะคุณพี่ซีลยางเด้งๆ นิ่มๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะคุณพี่รับประกันคานด้านหน้าไม่มีชนคุณพี่ค่ะ ตัวเนื้อสีไม่มีรอยพ่นนะคะ ตัวกิ๊บล็อกต่างๆนะคะอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัว แผ่นเพจเหล็กนะของกระบะนะ จะอยู่ทางฝั่งด้านขวามือนะไม่มีบุบเบี้ยวคุณพี่ ป้ายมอกมาตรฐานจากโรงงานหนูก็ยังมีติดมาให้ไม่มีลอกล่อนเลยนะคะ ดูในส่วนของหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านขวาคุณพี่เห็นไหม ไม่มีรอยแงะเลย นี่สีเดียวเลยนะคะ จับตัวฝากระโปรงด้านหน้าคุณพี่ขาสติกเกอร์ใสๆเงี้ยได้ติดตั้งมาจากป้ายแดง ตัวนี้มันเป็นคานสำคัญลูกค้า ถ้ามีการทำสีเขาพ่นสีทับเพราะมันแกะออกไม่ได้นะคะนี่ยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมเม็ดอาร์คตรงนี้ให้เห็นแบบชัดเจนคุณพี่ไม่มีย่นนะจ๊ะนี่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่ของเดิมทั้งคันคุณพี่ขาคันนี้คุ้มมากๆใครได้ไปถูกใจแน่นอนนะคะขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูง Toyota Prerunner สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนกลาง ราคาโคตรคุ้ม ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อนแค่ เก้าพัน นะคะพี่ อยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลย นี่นะคะ แอดมินของทางบริษัทเพชรยนต์รอตอบคุณพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญอย่าลืมบอกว่าดูคลิปน้องกางเต็นท์มานะ อยากคุยด้วยจ้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะนำเสนอรถกระบะสวยๆตัว rare item แบบไหนอีกนะรอชมกันได้เลย วันนี้น้องกางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย